Cry or Even Better If You Beg. Episode five. The Duke changed his mind.
การปรากฏตัวของคลายเอ็ดมัน ไม่ต่างจากไฟถนนของโรงเรียน ขณะที่เขายืนอยู่หน้าประตูหลักของโรงเรียนสตรีกิลิต นักเรียนหญิงคิดเช่นนั้น ขณะที่พวกเธอจ้องมองไปที่ชายหนุ่มผู้รอคอยใครสักคน คลายแสดงรอยยิ้มขี้เล่น ขณะที่เขามองไปที่ประตู เขามองเห็นหญิงสาวคนหนึ่งจูงจักรยานของเธอมาแต่ไกล การเดินที่สง่างามและเป็นสุภาพสตรีช่วยให้เขาจำเธอได้ แต่ไม่ใช่แค่ท่าทางการเดินของเธอเท่านั้นที่ทำให้เขาสังเกตเห็นหญิงสาว นอกจากนี้ยังเป็นใบหน้าของเธอซึ่งเต็มไปด้วยการแสดงออกที่หลากหลาย และท่าทางร่างกายที่อ่อนโยนและละเอียดอ่อนของเธอ คลายหวงแหนการดำรงอยู่ทั้งหมดของเธออย่างสุดซึ้ง หลังจากพบกันในฤดูร้อนใต้ร่มเงาของต้นวิลโลว์ เขาก็ตระหนักได้ว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนเหมือนเธออีกแล้ว
เลล่า
เมื่อเธอได้ยินคนเรียกชื่อเธอเสียงดัง เลล่าก็หยุดฝีเท้า และหรี่ตาไปทางชายหนุ่มที่เดินเข้ามาหาเธอ คลายเพลิดเพลินกับช่วงเวลาเหล่านั้น วินาทีที่เธอก้าวเร็วขึ้นหลังจากที่เธอรู้ว่าเขาเป็นใคร ช่วงเวลาที่เธอเดินมาหาเขาและยิ้มให้เขาอย่างอ่อนหวาน
เธอมาที่นี่อีกทำไม มันคงจะสะดวกกว่า ถ้าเธอมาพบฉันที่กระท่อม
อืม ฉันมีเวลามากพออยู่แล้ว
นั่นเป็นการโกหกมากกว่าที่จะพูดความจริง เขาทิ้งเพื่อนร่วมชมรมเทนนิสไว้ข้างหลัง เพื่อกลับบ้านหลังเลิกเรียนกับเธอ
ปัญหาของพรุ่งนี้ต้องแก้ไขในวันพรุ่งนี้ ทุกอย่างจะคลี่คลาย
ดังนั้นคลายจึงไม่กังวลเลย แม้ว่ารุ่นพี่ของเขาอาจจะรอเขาในวันถัดไปพร้อมกับแร็กเกตในมือก็ตาม บนถนนที่พลุกพล่าน คลายและเลล่าเดินเคียงข้างกัน พวกเขาซื้อไอศกรีมเมื่อไปถึงแหล่งช้อปปิ้ง แล้วหยุดอยู่หน้าร้านหนังสือที่เต็มไปด้วยฝุ่น เลล่าหัวเราะอยู่เสมอ คลายเอ็ดมันเชื่อว่านอกจากลุงบิลแล้ว เขาเป็นคนเดียวในโลกนี้ที่รู้ว่าเลล่าหัวเราะบ่อยแค่ไหน และรอยยิ้มของเธอสดใสแค่ไหน ลมเริ่มเย็นลงเมื่อพวกเขาเข้าสู่ถนนดินแดนอาวิส หลังจากบทสนทนาของพวกเขาเปลี่ยนเป็นเรื่องการสอบของโรงเรียนครั้งล่าสุด สายตาของเลล่าก็หรี่ลงเมื่อพูดถึงหัวข้อเรขาคณิต ดวงตาของเธอก็เปล่งประกายอย่างรวดเร็วด้วยความสิ้นหวัง คลายให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด กับการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในท่าทางบนใบหน้าของเธอ
ยังไม่ได้
เขากลืนคำพูดที่สั่นไหวหัวใจ ซึ่งกำลังจะหลุดออกจากริมฝีปากของเขา คลายไม่ต้องการให้คำสารภาพลอยๆ มาทำให้มิตรภาพของพวกเขาอึดอัด จากนั้นเขาก็สงสัยว่าจำเป็นหรือไม่ ที่จะต้องถามเธอเมื่อเขาวางแผนจะแต่งงานกับเธอแล้ว
เลล่าเอ็ดมัน ฟังดูดีนะ
เธอหัวเราะทำไมเหรอ
เลล่าถามเขาขณะที่เธอขมวดคิ้ว เธอพร่ำบ่นเกี่ยวกับเกรดเรขาคณิตที่ต่ำของเธอ จนกระทั่งเธอมองคลายที่หัวเราะคิกคักอยู่คนเดียวอย่างงุนงง
ฮะ โอ้ ฉันได้ยินว่าดยุคเฮอร์ฮาร์ดกำลังจะกลับมา
คลายเปลี่ยนหัวข้อสนทนาเป็นเรื่องอื่นทันที
มันนานมากแล้ว เขาจะกลับมาเมื่อไหร่
ฉันไม่รู้
ทุกคนพูดถึงดยุคเฮอร์ฮาร์ดกลับมา แต่ดูเหมือนเธอจะไม่สนใจ
เลล่าจับแฮนด์จักรยานแน่นขึ้น เธอและดยุคเฮอร์ฮาร์ดไม่เคยติดต่อกันเลยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา พวกเขาเพิ่งทักทายกันเมื่อวิ่งชนกันในป่า หรือเมื่อคลอดีนเรียกเธอไปที่คฤหาสน์ เพียงแค่เดินผ่านดยุคก็ทำให้เธอรู้สึกกระวนกระวาย ดังนั้นเลล่าจึงพยายามอยู่ห่างจากเขาทุกวิถีทาง พูดตรงๆคือเธอไม่อยากเจอเขา ตั้งแต่วันที่ดยุคเฮอร์ฮาร์ดหยุดเธอปั่นเหรียญทองด้วยเท้าของเขา ในเย็นฤดูร้อนวันนั้นเธอก็ไม่ต้องการที่จะพบเขาอีกเลย คลอดีนเชิญเธอแล้วและทิ้งเธอ แต่ดยุคเป็นผู้บอกให้เธอรู้ว่า เลล่าเลเวลินช่างไร้ค่าเพียงใดในโลกที่แปลกประหลาดและมีสีสัน การเผชิญหน้าครั้งนั้น ทิ้งรอยแผลไม่ต่างจากการถูกทำร้ายที่เธอได้รับจากโลวิต้า มันเป็นความทรงจำที่เธอพยายามลบอย่างสิ้นหวัง แต่เมื่อใดก็ตามที่เธอเผชิญหน้ากับดยุค เขามักจะทำให้เธอนึกถึงวันที่เลวร้ายนั้นเสมอ เลล่าดูถูกเขา การปรากฏตัวของดยุคเตือนเธอเสมอว่าเธอไร้ความหมายในที่ดินที่สวยงามนั้น เลล่าพยายามกลั้นหายใจ ในเวลาเดียวกับที่มีรถสีดำขับผ่านไป ดัชเชสนอร์มายาของดยุคไม่เคยขับรถ ดังนั้นเลล่าจึงเชื่อว่าเป็นดัชเชสเอลิเซ่ ซึ่งกลับมาจากการสังสรรค์
อาวิสคงยุ่งอยู่พักหนึ่ง เพราะดยุคกลับมาแล้ว
ใช่
ใช่แล้วเลล่า ฉันควรจะลองประกอบอาชีพเป็นนายทหารด้วยหรือไม่
คลายเริ่มเดินถอยหลังในขณะที่เผชิญหน้ากับเลล่า
เช่นเดียวกับดยุคเฮอร์ฮาร์ด ฉันต้องการได้รับเหรียญรางวัล กัปตันเอ็ดมัน มือปืนอัจฉริยะที่สามารถกำจัดศัตรูด้วยกระสุนนัดเดียว
เขาแสร้งทำเป็นยิงปืนในจินตนาการ และยิ้มเหมือนเด็กซน
ให้ตายเถอะ ดูตัวเองสิกัปตันเอ็ดมัน เธอไม่สามารถแม้แต่จะฆ่าไก่
เลล่าเดินไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้ม คลายไม่สามารถตอบโต้เธอได้ แม้ว่าความภาคภูมิใจของเขาจะถูกโจมตี ปีที่แล้วเขายืนกรานอย่างกล้าหาญว่าจะจ่ายค่าอาหารในกระท่อมด้วยการช่วยเหลือ ลุงบินบอกให้เขาจับไก่เป็นอาหารเย็น แต่เมื่อเขาเข้าไปในเล้าไก่ กลับไม่สามารถเอาขนไก่ออกมาได้แม้แต่เส้นเดียว และหลังจากนั้นคลายเอ็ดมัน ก็ได้รับฉายาที่ไม่ยกยอว่า
สัตว์กินพืชจอมตะกละ
คลายเอ็ดมันเพื่อนรักของฉัน นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันชอบเธอ
ใบหน้าที่ไม่พอใจของคลายทำให้เลล่ายิ้มออกมา
ฉันหวังว่าแทนที่จะฆ่าคนอื่น เธอใช้มือของเธอเพื่อช่วยพวกเขา
อืม แน่นอน ฉันกำลังวางแผนที่จะเป็นหมอ
คลายวางมือบนแก้มของเขาด้วยท่าทางเคอะเขิน
ถ้าอย่างนั้นฉันควรจะเป็นหมอทหารหรือไม่ หมอทหารได้รับรางวัลด้วยใช่ไหม
พวกเขาจะไม่ให้เงินเธอถ้าเธอช่วยชีวิตคนมากมายเหรอ มันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าการฆาตกรรมนะ
จริงหรือ
ระหว่างการสนทนา ในที่สุดทั้งสองก็มาถึงทางแยกที่ถนน บ้านของเอ็ดมันตั้งอยู่ที่สุดซอยซ้ายมือ ทันใดนั้น คลายขมวดคิ้วเมื่อเขานึกอะไรบางอย่างได้
ฉันลืมนำบันทึกเรขาคณิต ที่ฉันสัญญาว่าจะให้เธอยืมมาให้
แล้วกลับมาทานอาหารเย็นในภายหลังนะ อย่าลืมนำบันทึกติดตัวมาด้วยล่ะ
เฮ้ เธอจะรอฉันหรือรอบันทึกกันแน่
รอบันทึก
เลล่าตอบอย่างกล้าหาญ จากนั้นก็ระเบิดเสียงหัวเราะอย่างซุกซน ดังนั้นคลายจึงรีบวิ่งกลับไปที่บ้านของเขา
คลายไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ การเตรียมอาหารเย็นต้องใช้เวลา
เลล่าตะโกนเสียงดังไปทางด้านหลังของเขา
ไม่ต้องห่วง หลังจากหยิบบันทึกของฉันแล้ว ฉันจะมุ่งตรงไปที่บ้านของเธอ
แต่การตอบโต้ของคลายรุนแรงกว่ามาก เลล่าได้แต่ส่ายหน้าให้กับความดื้อรั้นของเขา และเริ่มขี่จักรยานของเธอไปทางถนนพลาทานัสที่นำไปสู่คฤหาสน์อาวิส พ่อบ้านและคนขับรถต่างตกใจ ที่เจ้านายของพวกเขากลับมาอย่างกระทันหัน เมื่อรถสีดำแล่นมาหยุดสนิทที่หน้าทางเข้าคฤหาสน์การมาถึงของดยุคเฮอร์ฮาร์ดเป็นไปอย่างไม่คาดฝัน คนรับใช้และพนักงานของอาวิสกำลังวุ่นอยู่กับการวิ่งอย่างเร่งรีบ เพื่อเตรียมการมาถึงก่อนเวลาของเขา เป็นผลให้กำหนดการพบปะทางสังคม ของดยุคกับขุนนางถูกเลื่อนออกไปทั้งหมด พ่อบ้านเฮสเซนกลืนน้ำลายด้วยความกระวนกระวายใจ
เจ้านายครับ พวกเรายังไม่ได้
ฉันอยากเดินเล่น
แมทเทียสตัดคำพูดของพ่อบ้านด้วยน้ำเสียงที่สงบ คนขับลงจากที่นั่งอย่างลังเลและเปิดประตูเบาะหลัง
ไม่เป็นไร
เขาส่ายหน้าชั่วครู่ไปทางเฮสเซนซึ่งกำลังจะตามเขาออกไป
ฉันจะไปพบนายที่คฤหาสน์
แมทเทียสยิ้มเมื่อเขาหันหลัง ตามคำสั่งของเขา เฮสเซนกลับไปที่รถ ในขณะที่คนขับรีบกลับไปที่ที่นั่งของเขา หลังจากที่พวกเขาขับรถออกไป ถนนก็เงียบอีกครั้ง แมทเทียสเดินเล่นสบายๆใต้ร่มไม้ มือข้างหนึ่งถือหมวกของนายทหาร เสียงรองเท้าบูทของเขาประกอบกับใบไม้ที่แกว่งไกวในสายลม สร้างท่วงทำนองที่เป็นเอกลักษณ์แต่น่าตื่นเต้น แมทเทียส ฟอนเฮอร์ฮาร์ดเป็นภาพลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่ยังเป็นเด็กนักเรียนและนายทหาร ตอนนี้เขากำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบ และเป็นพ่อที่สมบูรณ์แบบ ทุกแง่มุมในชีวิตของเขาสมบูรณ์แบบเสียจนเขาเริ่มรู้สึกเบื่อเล็กน้อย แมทเทียสชะลอจังหวะการก้าวของเขา ลำแสงที่สว่างไสวส่องผ่านช่องว่างในใบไม้ ทำให้ขอบตาที่เอียงเล็กน้อยของเขาสว่างขึ้น หัวเข็มขัดสีทองของเขาและเครื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่เปล่งประกายแวววาว ที่ประดับเครื่องแบบสีเทาอมฟ้าของเขา ถูกอาบไล้ด้วยแสงอย่างนุ่มนวล
ลูกจะได้หมั้นในฤดูร้อนนี้
แมทเทียส ฟังความปรารถนาของแม่อย่างมีความสุข เพียงเพราะมันเป็นหน้าที่โดยชอบธรรมของเขา ที่จะแต่งงานและให้กำเนิดผู้สืบทอดในเวลาที่เหมาะสม
แม่เชื่อว่าคลอดีนคือผู้ที่เหมาะสมที่สุด สำหรับบทบาทของดัชเชสแห่งอาวิส
เขายินดีอย่างยิ่งที่ได้รับความยินยอมจากย่าของเขา เนื่องจากคลอดีนฟอนบรันเป็นเจ้าสาวที่มีคุณสมบัติเหมาะสม และมีสายเลือดที่มีชื่อเสียง แต่ไม่เคยมีสิ่งใดจุดประกายความปรารถนาของแมทเทียสได้เลย ในเมื่อทุกอย่างถูกจับได้ก่อนที่เขาจะรู้ตัวเสียอีก ความปรารถนาจึงเป็นความรู้สึกที่ห่างไกล ซึ่งเขามองว่าเป็นเพียงเรื่องสมมุติ การแต่งงานของเขาก็เช่นกัน แมทเทียส ปรารถนาที่จะเป็นพันธมิตรที่สมบูรณ์แบบ การแต่งงานไม่มีอะไรมากไปกว่า การก้าวไปสู่การสร้างความแข็งแกร่งให้กับโลกของเขา ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่จะต้องเสียความรู้สึกโดยไม่จำเป็น ไปกับการผูกมัดที่เรียกว่าการแต่งงาน เขาเชื่อว่า คลอดีนฟอนบรันเป็นเพื่อนที่ยุติธรรมที่สุดของเขา เธอเพียงพอสำหรับเขา ดังนั้นเขาจึงไม่สนใจสิ่งอื่นใด และเขาไม่รู้สึกผูกพันที่จะทำเช่นนั้น แสงแดดที่แผดเผาทำลายวิสัยทัศน์ของเขา ในขณะที่เขาเงยศีรษะขึ้น แมทเทียสหยุดอยู่กลางถนน ในขณะที่เขารู้สึกถึงรูปลักษณ์ลึกลับของหญิงสาว ความสนใจของเขาถูกดึงดูดไปที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ขี่จักรยานซึ่งกำลังมุ่งหน้ามาทางเขา เส้นผมสีทองละเอียดของเธอ ปลิวไสวไปตามสายลมราวกับคลื่นที่อ่อนโยน เขาค่อยๆถอยห่าง เมื่อผู้หญิงคนนั้นปั่นจักรยานผ่านไปทางซ้ายของเขา
เลล่า เลเวลิน
เธอคนนั้นสะบัดหน้าไปทางเขาทันทีที่แมทเทียสจำชื่อเธอได้ เมื่อเธอสบตาเขา ดวงตาสีเขียวของเธอก็เบิกกว้าง ผู้หญิงคนนั้นเสียการทรงตัวและตกจากจักรยาน เสียงร้องของเธอดังขึ้นเมื่อจักรยานชนกับทางเท้า ล้อจักรยานยังคงหมุนต่อไปอีกนานหลังจากที่เธอล้มลง แมทเทียสรีบเดินไปหาเธอซึ่งล้มลงบนพื้น ภายใต้เงาของเขา หญิงสาวคนนั้นเงยหน้าขึ้น ไม่ต้องสงสัยเลย ว่าเธอคือเลล่า เลเวลิน สาวน้อยผู้คลั่งไคล้นก
ฉันขอโทษค่ะเจ้านาย
เลล่ารีบก้มหัวขอโทษ และรอให้เขาเดินผ่านเธอไป แมทเทียสกำลังจะจากไป เมื่อเขาถูกชุดของเลล่าทำให้เสียสมาธิ เลือดไหลซึมออกมาจากถุงน่องที่ขาดของเธอ และชุดนักเรียนของเธอก็เต็มไปด้วยฝุ่น ความเงียบปกคลุมทั้งสองเมื่อล้อจักรยานที่หมุนหยุดนิ่ง เลล่าเลิกคิ้วขมวดอย่างสงสัย แมทเทียสมองไปด้านข้าง ใบหน้าของเธอแสดงภาพลักษณ์ที่นุ่มนวลอย่างประหลาด แม้ว่าเธอจะแสดงท่าทางอวดดีก็ตาม
ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะเติบโตขึ้นเช่นกัน
แม้ว่ามันจะเป็นธรรมชาติสำหรับเด็กที่จะเติบโตเมื่อเวลาผ่านไป แต่การเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาของเธอทำให้เขารู้สึกประหม่า เลล่าเลเวลินเป็นเพียงเด็กน้อยสำหรับแมทเทียส หญิงสาวที่พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่ออยู่ห่างจากเขาในทุกวิถีทาง หญิงสาวที่เขามองว่าไร้ความหมาย แต่ตอนนี้ เขาไม่สามารถเชื่อมโยงหญิงสาวไร้ความหมายที่เขาจำได้ กับเลล่าเลเวลินที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้ได้ แก้มสีดอกกุหลาบ ผมนุ่มสลวย และกลิ่นกายอันหอมหวานของเธอ ถูกพัดพามาตามลม รูปร่างเพรียวบางของเธอ ที่มองเห็นได้ภายใต้ชุดนักเรียนฤดูร้อนรัดรูป ไม่ใช่เด็กผอมแห้งอีกต่อไป แมทเทียสรู้สึกอึดอัดอย่างประหลาด ขณะที่เลล่าพยายามที่จะลุกขึ้น เธอก้าวถอยหลังและผูกเชือกผูกรองเท้า ก่อนจะปัดฝุ่นออกจากชุดนักเรียน แม้ว่าตอนนี้เลล่าจะเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่เธอก็ยังเตี้ยเกินกว่าจะถึงปลายคางของเขา
เลล่า เลเวลิน
แมทเทียสเรียกชื่อของเธอในทันที น้ำเสียงของเขาทำให้ไหล่ของเลล่ากระตุก
ฉันขอโทษค่ะท่าน เลล่าย่อลงตรงเท้าของเขา พูดประโยคเดิมๆซ้ำๆ ขณะที่เธอเริ่มรวบรวมข้าวของที่ตกหล่น กระเป๋าหนังสือ บันทึก
ความสนใจของแมทเทียสถูกดึงดูดไปที่มือที่บอบบางและซีด ซึ่งเคลือบด้วยฝุ่นและเลือด เมื่อเขามองดูเลล่าเก็บของของเธอ สายตาของเขาจับจ้องไปที่ปากกาที่เธอสะกิดเบาๆ แมทเทียสเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ และเหยียบปากกาของเธออย่างตั้งใจ เลล่าเหลือบมองขึ้นไป และเห็นแมทเทียสกำลังจ้องมองเธอ ด้วยสายตาที่เคร่งขรึม
เลล่า เลเวลิน
เขาเรียกชื่อเธออีกครั้ง
ฉันกำลังคุยกับเธออยู่
ค่ะเจ้านาย
เลล่าตอบในขณะที่เธอหลับตาแน่น แมทเทียสไม่ขยับเขยื้อน เมื่อเธอพยายามดึงปากกาออกจากรองเท้าของเขา
ฉันกำลังฟังอยู่ค่ะ
เลล่าพูดอย่างมั่นใจ แม้ว่าร่างกายของเธอจะสั่นเทาก็ตาม ดวงตาสีเขียวของเธอซึ่งดูคล้ายกับป่าฤดูร้อนที่มีชีวิตชีวา ฉายแววด้วยความโกรธและความอัปยศ ความทรงจำของเธอย้อนไปถึง ตอนที่ดยุกเหยียบเหรียญทองของเธอ เขามองลงมาที่เธอด้วยสีหน้าเดียวกัน และจ้องมองในวันนั้นเหมือนกับตอนนี้ ในที่สุดแมทเทียสก็ยกเท้าขึ้น และเดินผ่านเธอไปโดยไม่ตั้งใจ หลังจากหัวเราะออกมาสั้นๆ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาสวมหมวกเจ้าหน้าที่ และเริ่มเดินไปตามถนน เลล่าได้แต่จ้องมองด้านหลังของดยุคเฮอร์ฮาร์ดจากระยะไกล ในขณะที่ปากกาในมือของเธอสั่นเทา เธอสงสัย
ทำไมดายุกถึงทำแบบนั้น ในเมื่อเขาไม่ได้วางแผนที่จะพูดอะไรเลย ผู้คนในอาวิสจะเชื่อหรือไม่ ว่าดยุคเฮอร์ฮาร์ตซึ่งเป็นขุนนางที่สมบูรณ์แบบจะทำแบบนั้น
เธอเต็มใจที่จะเดิมพันเงินออมทั้งหมดของเธอ ถึงจะไม่มีใครเชื่อเธอ ทุกคนคงคิดว่าเธอบ้าไปแล้ว เลล่าดึงจักรยานของเธอขึ้น และเม้มริมฝีปากของเธอแน่น เธอเช็ดปากกาให้สะอาดก่อนเก็บใส่กระเป๋า และเดินตามดยุคที่เดินนำหน้าไปอย่างช้าๆ เลล่าแน่ใจว่าดยุคจะไม่หันกลับมามอง ถึงกระนั้นเธอพยายามเดินอย่างถูกต้อง แม้ว่าผิวหนังที่ถลอกออกจะเจ็บปวดอย่างน่ากลัวก็ตาม และเธอก็เกร็งกล้ามเนื้อขา เพื่อไม่ให้ตัวเองเดินกระโผลกระเผลก
จะดีมากถ้าเขาใช้ขายาวๆเหล่านั้นเพื่อเดินให้เร็วขึ้น
เลล่ากำลังจะถอนหายใจด้วยความรำคาญ เมื่อดยุคเฮอร์ฮาร์ตหันกลับมาหาเธอ ลมกระโชกอย่างฉับพลัน ทำให้ใบไม้ของต้นไม้สั่นสะเทือน และรูปแบบของแสงแดดที่หยดผ่านใบไม้ก็เต้นเป็นจังหวะช้าๆบนถนน เลล่าตกใจยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น แต่แล้วแมทเทียสก็จับจ้องไปที่รูปลักษณ์ที่สวยงามของเธอ ตาของเขาเลื่อนลง อย่างแรกคือผมยาวเป็นลอนของเธอ จากนั้นไปที่เรือนร่างที่น่าหลงใหลของเธอ ไปจนถึงหน้าอกตั้งตรงของเธอที่หอบขึ้นลงไม่สม่ำเสมอ และมือที่ซีดเซียวของเธอจับแฮนด์ของจักรยาน ข้อเท้าที่เหมือนอรชรและเท้าที่เล็กของเธอ แล้วถึงตาที่เย้ายวนใจของเธอ เป็นเวลานาน แมทเทียสยืนอยู่ในความเงียบที่น่ากลัว มองเข้าไปในดวงตาสีเขียวมรกตของเลล่า เธอเป็นเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่ในบ้านพักบนที่ดินของเขา แต่ข้อเท็จจริงสำคัญประการหนึ่ง ดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เด็กหญิงตัวเล็กๆคนนั้นโตขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป แมทเทียสสังเกตเห็นเธอ ในขณะที่เขารับทราบความจริง เธอไม่ใช่เด็กอีกต่อไป เธอเป็นหญิงสาว เลล่า เลเวลิน